ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ปู่เยี่ยมพารวย กราบสวัสดีช่องทุกทุกท่านครับที่กำลังติดตาม พารวย ครับ ก็ มาพบกันอีกนะครับผม เอฟ ซี ขอมานะครับสูตรนัดแล้วต้องมานัดแล้วต้องมานะครับผม ปู่เยี่ยมก็เลยจัดให้นะครับในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม อ่ะ ปู่เยี่ยมก็ตามเคยแล้วครับ ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว กลางแปลงงานเกษตรนี่แหละวันนี้ปลูกหญ้าหวานอิสราเอล นะครับชมคลิปตัวเลขซะก่อนนะครับผม ค่อยชมแปลงเกษตรกันนะครับเผื่อมีอะไรดีๆเด็ดๆให้ เอฟ ซี แฟนช่อง นะครับได้เห็นวิถีชีวิต ของแต่ละภาค แต่ละจังหวัดกันนะครับผมตามชมเลยนะครับ นัดแล้วต้องมานะครับสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม ก็ใช้ตัวเลขที่เพิ่งออกไปหยกๆวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แหละครับมาคำนวณ ก็คือศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ดนะครับผมเราตั้งที่หลักเจ็ดนะ ปู่เยี่ยมเขียนคำว่านอไว้นะครับ ด้านหนึ่งนะครับ อ้าวด้านนี้มีลูกศรแล้วเขียนคำว่าถอนะครับผม คืออะไรนะตามนะครับผม คำว่านอแปลว่าเดินหน้านะครับผม ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ดเราก็ตั้งที่หลักเจ็ดแล้วครับ หลักเจ็ดตั้งตรงนี้นะครับผมนี่เจ็ด เดี๋ยวหาอะไรชี้ก่อน ลมก็พัดอยากสั่นหน่อยนะครับผม ฮะ ชี้ได้ไหมนี่นี่เจ็ดนะครับผม ตั้งเลขเป็นคู่ๆไปเลยนะครับเดินหน้าไปเลย เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่ แล้วก็ย้อนลงมาเขียนหนึ่งสองไว้นะครับผม สามสี่ แล้วก็เขียนห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ล่างลงมาก็เก้าศูนย์หนึ่งสองไล่ไปเลยเดินหน้านะครับผม อ่าเป็นห้องอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นกั้นนะครับให้เป็นสองห้อง เราก็จะได้เห็นตัวเลขนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ แถวข้างบนแถวข้างล่างก็หนึ่งสองสามสี่เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับขีดห้องเสีย หนึ่งสองนะครับจะวิ่งไปที่ห้าหกนะครับผม มาหนึ่งสองวิ่งไปที่ห้าหกอ่าตรงนี้นะหนึ่งสองวิ่งไปหาห้าหก สามสี่วิ่งไปหาเจ็ดแปดจับประกบกันเลยนะครับผม จับประกบกันแล้วก็จะได้ตัวเลขออกมาดังนี้นะครับประกบเรียบร้อยแล้ว หนึ่งห้าอ่าให้ดูตัวเลขข้างบนด้วยนะครับเอาหนึ่งก็ไปที่หนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหกแล้วครับ อ่าสามสี่ก็ไปประกบกับเจ็ดแปดแล้วครับก็จะได้ที่สามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดนะครับผม อ่าตรงนี้นะตรงนี้นะสามสี่ไปเจ็ดแปดนี่เห็นไหม ก็จะได้สามเจ็ด สามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดนะครับผม อ่าสำหรับด้านนี้นะครับคำว่าถอก็คือถอยหลังล่ะครับ นับถอยหลังไปเลยนะครับเจ็ดก็นับไปที่หกนะครับเจ็ดหกห้าสี่ อ่าเจ็ดหกห้าสี่นะครับตรงนี้ตรงนี้นะเจ็ดหกห้าสี่ แล้วก็มาที่สามสองแล้วก็มาที่หนึ่งศูนย์นะครับผม อ่าหนึ่งศูนย์ก็ถอยลงไปอีกไปที่เก้าแปดไปที่เจ็ดหกแล้วก็ห้าสี่สามสองนะครับผม เสร็จแล้วก็กั้นห้องเสีย เป็นสองห้องเสร็จแล้ว ต่อไปทำลูกศรชี้ไปเลยนะครับสามสองชี้ไปที่เก้าแปดแล้วก็จับประกบกันเลย หนึ่งศูนย์วิ่งไปที่เจ็ดหกจับประกบกันเลยนะครับก็จะได้ตัวเลขออกมา เป็นสามเก้าสามแปดสองเก้าสองแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกศูนย์เจ็ดศูนย์หก อ่าเรา เราเสร็จแล้วเราก็ นำตัวเลขที่มันชนกันถอดออกมานะครับ อืมเดินหน้ากับถอยหลัง ได้ตัวเลขเหมือนกันอยู่ที่สามแปดกับหนึ่งหกนะครับผม ชนกันที่สามแปดกับหนึ่งหกนะครับผม สามแปดหนึ่งหกชนกันแค่สองหางนะครับ อ่าสามแปดกับหนึ่งหกจะมาไหมนะครับผม อ่าในฝั่งถอยนะปู่เยี่ยมเขียนสองแปดกับหนึ่งเจ็ดลงมาครับผม มาหนึ่งเจ็ดมันมีศูนย์เจ็ดก็มีสองแปดก็มี อ่าพอเราได้ตัวเลขอย่างนี้แล้วนะครับ ส่วนที่ไม่วงล่ะ ส่วนที่ไม่วงกลมก็ อ่าส่วนมากจะมาก็ที่ตัววงล่ะครับตัวไม่วงนี่ก็มาได้เหมือนกันอย่างเช่น อ่างวดที่มันออก ห้าหนึ่งเจ็ดใช่ไหมครับห้าหนึ่งเจ็ด ออกแปดหกหนึ่งแล้วมาออกห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดมาออกเก้าสองห้านะตรงตรงตัวนี้นะครับผมนี่เก้าสองห้า นะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่งวดนี้ชนกันที่สามแปด กับหนึ่งหกอ่าตัวไหนจะปังครับถ้าไม่มาหนึ่งหกไปหนึ่งเจ็ดได้นะครับถ้าไม่ไปหนึ่งเจ็ดก็ศูนย์เจ็ดสวยเหมือนกันกลับได้นะครับ อ่าสำหรับ สูตรนัดแล้วต้องมา ก็มีแค่นี้นะครับผมได้ตัวเลขแค่นี้ สั้นๆนิดๆนะครับผม อ่าใครชอบสามแปดยกมือขึ้น ใครชอบหนึ่งหกยกมือขึ้นจะมาไหมนะครับผม ถ้าสามแปดไม่มาสามเจ็ดตัวเดิมไม่ชอบอยู่ดี ขยับไปสี่เจ็ดได้ไหมขยับไปสี่แปดได้ไหมนะครับผม อ่าสำหรับเลขวิ่งประจำงวดศูนย์หนึ่งสองนะครับจะต้องมาหนึ่งตัว อ่าเราก็เอาศูนย์หนึ่งสองไปวงกลมได้เหมือนกันนะครับ ศูนย์หนึ่งสองไปวงกลมก็มีหนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหก สองเก้าสองแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกศูนย์เจ็ดศูนย์หกประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม อ้าวสำหรับสูตรนัดแล้วต้องมาก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม อ้าว นำตัวเลขที่ได้ไปลองจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่ลองดูนะครับกำลังลงแผง เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมด้วยนะครับ ก่อนจะอำลาพาจากเราก็มาชมงานเกษตรสักก่อนนะครับ อ่าอันนี้วันนี้ปู่เยี่ยมทำอะไร อ่าอยากทราบไหมครับผม วันนี้ปู่เยี่ยมก็ ปลูกหญ้านะครับ เรียกว่าหญ้าหวานอิสราเอลนะครับนี่ท่อนพันธุ์ นะครับลงร่องไว้แล้วนะครับผม ลงร่องไว้แล้ว คนกำลังลงร่อง นะครับยายแดงกำลังเอาหญ้าลงในร่อง เรามาดูท่อนพันธุ์ทำยังไงนะครับผม หญ้าหวานอิสราเอลชุดนี้ปู่เยี่ยมสั่งมาจากไร่ปลายฟ้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่อนละห้าสิบสตางค์นะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ ท่อนละบาทท่อนละห้าสิบสตางค์แล้วครับ นำมาแล้วก็นำมาสับนะครับ สับสับสับแต่ก่อนปู่เยี่ยมดึงไอ้ที่แห้งๆมันออกหมด นะเดี๋ยวนี้ไม่ดึงแล้วดึงออกนิดหน่อยไม่ดึงนะครับผมนี่ให้มันติดไว้บ้าง นะครับอันนี้ก็เอาน้ำรดไว้ใส่ในสอบน้ำรด คืนสองคืนเขาก็จะแตก แตกหน่อออกมานะครับแตกหน่อออกมา ให้เห็นชัดเจนเลยนะครับผม อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นท่อนพันธุ์ที่ดีนะครับยังเขียวสดอยู่ อ่าแล้วก็ พอเราเตรียมแปลงเสร็จนะครับคาดให้เรียบ แล้วก็ใช้ผานหมูรด ทำเป็นร่องอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็วางท่อนพันธุ์ลงไปนะครับผม วางท่อนพันธุ์ลงไปเสร็จนะครับยังไม่พอนะครับ เราก็จะผสมปุ๋ยใส่ลงไปนะครับผม อันนี้เป็นปุ๋ยที่ผสม ผสมแล้วนะครับผสมกับยิปซัมหรือเกลือจืดได้นะครับผม ผสมกับ โดโลไมต์ได้นะครับผม อันนี้เป็นผงผงฝุ่นโดโลไมต์นะครับผม ปู่เยี่ยมก็ผสมกับเม็ดปุ๋ย ปุ๋ยตัวนี้เป็นสารปรับปรุงดินนะครับเป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับผม ผสมเข้าไปแล้วเสร็จแล้วก็จะนำมาโรย ที่ร่องนะครับผม นำมาโรยที่ร่อง โรยก็ประมาณนี้นะครับผม กำมือก็โรยประมาณนี้นะครับผม โรยโรยไม่ต้องเยอะนะครับผม โรยเสร็จก็ต้องใช้รถไถแหละครับ รถอีแต๊กอีแตนเรานี่แหละ นะครับ ก็ใช้คาด กวาดลงไปเลยนะครับผม กวาดดินให้มันถมร่องแล้วก็ถม ท่อนพันธุ์นะครับผม อันนี้เป็นผานหมูนะครับทำผานหมูสำหรับทำร่องนะครับผม ร่องก็ไม่ต้องลึกนักนะครับผม อ่าพอกวาดถมก็จะทำให้ดินหลวมๆ พอหน่อมันออกได้ดีนะครับผม อันนี้คาดเอาไม้ไผ่ใส่เพื่อให้มัน กวาดดินลงไปในร่องให้เต็มนะครับผม นี่นะบริเวณปลูก ปลูกเสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ ยังเหลืออีกครึ่ง อ่าคงจะประมาณหนึ่งไร่นี่แหละครับ ก็เป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงนะครับ โคกระบือชอบ อ่ากินแล้วน้ำนมดีอ้วนเร็วนะครับผม ปู่เยี่ยมก็ ปลูกต่อเนื่องกันหลายปีแล้วครับ หญ้าหวานอิสราเอลจากไร่ปลายฟ้าไร่ปลายฟ้านะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ อ่าใครอยากได้ท่อนพันธุ์ก็สั่งได้นะครับไร่ปลายฟ้าเลย นะครับเจ้าของไร่เขาสวยนะจะบอกให้ นะครับผม อ่ะสำหรับ คลิปนี้ปู่เยี่ยมก็ขออำลาพาจากนะครับผมกับการปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ แล้วก็เลขชุด ที่มีชื่อว่า นัดแล้วต้องมานะครับประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับผม นะครับปู่เยี่ยมทำให้เป็นแนวทางนะครับ ทำดูแล้วว่าตัวเลขที่ท่านชอบชื่นชอบอยู่ในใจของท่านชนตัวเลขของ สูตรนั้นแล้วต้องมาของปู่เยี่ยมสักตัวไหม ศูนย์เจ็ดชนไหมหนึ่งเจ็ดชนไหมนะครับผม สี่เจ็ดชนไหมสี่แปดชนไหมสามเก้าสามแปดชนไหมนะครับผม ถ้าชนก็ จัดเลยนะครับผม สนับสนุนซื้อสละซื้อสลากรางวัลรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุน ในสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับผม อืมจัดซื้อจัดหารางวัลรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม อ่ะคลิปต่อไปปู่เยี่ยมก็จะแคบลงให้นะครับผมแคบลงให้อีก นะมีคนบอกว่าชุดหมากล้อมยาวไปยาวไปนะครับผม ปู่เยี่ยมก็จะแคบลงให้นี่นี่ชุดหมากล้อม ยาวแบบไหน อ่าเห็นไหมชุดหมากล้อม วางตัวเลขที่ เจ็ดสี่ห้าสองแปดสามหกหนึ่งแล้วครับจับใส่กันดู หกหนึ่งก็มีสองห้าก็มีแปดสามก็มีเจ็ดสี่ก็มี นะครับเอาช่องนี้เอาช่องนี้นะ นะครับผม อ่าถ้าเลขมาชนกันก็ที่แปดสามแล้วครับเจ็ดสี่สี่แปดเจ็ดสาม สองห้าหนึ่งหกเห็นไหม เจ็ดศูนย์เก้าสองไม่ชนเลยเห็นไหมเจ็ดศูนย์ไปอยู่ข้างล่างนู่น เจ็ดสองมาได้นะครับเจ็ดหนึ่งมาได้ อ่าก็ชนกัน กับนั้นแล้วต้องมาก็หลายตัวนะครับผม อ่ะปู่เยี่ยมปู่เยี่ยมเอาลาพาจากเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกเม้นทุกคำตอบ ทุกคำถามที่มีมานะครับปู่เยี่ยมจัดให้ นะครับบางคนก็บอกว่า ทำไมจะต้องมีการเกษตรด้วยทำเรื่องเลขอย่างเดียว ปู่เยี่ยมก็ลงคลิปให้เพื่อว่าให้ท่านชมแล้วครับจะได้รู้วิถีชีวิต ของชาวอีสานแต่ละจังหวัดเป็นอย่างไรเป็นอย่างไร นะครับ ก็อำลาพาจากนะครับผมกับคลิปนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม